สวยจัด สวยจัดคนดู หนึ่ง สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะมาอยู่กับพี่หมีกันอีกแล้วฮะ มารอบนี้ Double Fortune คู่รักนั่นเองนะจ๊ะคนดูมาเกมคู่รักนั่นเองฮะ รอบนี้พาทุนมา 1,300 ฮะมา แต่ไม่มีที่สารสัมพันธ์กับใครฮะไปกันก่อนเปิด bet 4.5 ไป ไหลกันก่อนแล้วกัน10หมุนฮะ มับเข้าให้ดอกนี้โอ้ดอกแรกมาซุปเปอร์เลย โอ้เป็นเล่นไป ดอกแรกก็แจกเลยเหรอ อุ้ยดอกสองมาต่อ อุ้ยอุ้ย3 4 8ดอกสามเลยต่อไหมแหมไม่ไหลวะ มาไล่กันเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียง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 มาเรื่อยๆ โอ้โหไปกันก่อนจังหวะนี้ไหลกันก่อน มา ไปต่อกัน30หมุนนะจังหวะนี้มีคอไหลต่อไหลก่อน30หมุนแล้วกันเด้อ ไหลกันไป ไหลกันปุย รีกันไป อ่ะชึบชึบชึบอ้าวมาสวยอยู่ฮะมาดีมางามอยู่ฮะจังหวะนี้ ไหลกันได้ไหลเด้อ ไหลกันก่อนมากันนี้ ไหลกันอีกดิ ไหลกันอีกนิด ไหลกันอีกหน่อย มากันหน่อยโบ๊ะบะมาหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โหยังไม่มา ไม่มีวี่แววเลยไม่มีจริงๆเลย นึกว่าจะมีวี่แววดีกว่านี้นะ ไปกันก่อนโอ้โหมา พูดปุ๊บมาปั๊บพูดปั๊บมาปุ๊บมา229ฮะ รอจังหวะเข้าฟรีอย่างเดียวนะเกมนี้เข้าฟรีแต่โคตรมากถ้าได้คูณนะ ถ้าได้คูณนะเกมนี้แตกโคตรโหดคนดู โคตรโหดกระโดดถีบเลย อึ๊บไปต่ออีก8หมุนนะไหลกันเรื่อยๆ แม่ scatter มาล้อตาล้อใจซะเหลือเกิน แบบนี้เราต้องเพิ่ม bet แล้วแบบนี้เราต้องเพิ่ม bet แล้วเจ้า bet นี้เพิ่ม bet กันดีกว่า ต้องลองเพิ่ม bet ดู ถึงจะมาหรือเปล่าวะ มาไปกันต่อเพิ่ม bet กันก่อน bet 7ไม่เอาเอา15เลยไปก่อน30หมุนขอเปิดโบหน่อยแล้วกันเอ้าเฮ้ยเฮ้ยจับมือกันแล้วยังไงโอ้โหจับมือแล้วแล้วไปด้วยกันโอ้โห มาดอกนี้ดอกเดียวรู้เรื่องโอ้โห ดอกเมื่อกี้มันบอกขอล้อลอกก็หนึ่งที มาดอกนี้มันมาจริงฮะไม่ล้อหลอกแล้วด้วย มาเลยมาเลยขออะไรก่อนเลย จังหวะนี้อะไรกันปุ๋ยอลุยกันไป ชึบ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 ยังไง มาดิ วูบวับวูบวับ เอาไปอีกฮะ1872ฮะ โอ้โหอยากได้แบบ คู่กันเลยอะ อยากได้แบบชนะทั้งบนทั้งล่างอะ แม่ เอาเหอะมาอุ้ย 2,000 กว่าก็ดีแล้วนะ มา 2,000 กว่าก็ไหลอยู่ เอาดิไหลไปต่อดิโอ้โห เช็คเค936 บาท มีให้ไหลมีให้เล่นอ่ะจังหวะนี้บอกเลย มับเขาให้18หมุนยังไง ยังไงไหลต่อไหลก่อน855คนดู ไหลกันเรื่อยฮะจังหวะนี้คอไหลกันก่อนนิดนึงมับเข้าอีกฮะ1,200ฮะ เอาดิยังไง ยังไงกันดียังไงกันวะ มาหน่อย มาอีกน้อยนึงอึบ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  โบะ375ลุย โอ้โหโอ้โห มาอยู่ฮะ มาอยู่ฮะเพิ่มเบ็ดกันเรื่อยๆฮะ โอ้โหไม่มีเบ็ดตั้งกว่านี้เอาสัก30ดีกว่าป่ะ เอาสัก30ไหลนอกไหลนอกกันดูก่อน30หมุนป่ะ ไปต่อไหลต่อ ใส่ต่อใส่ก่อนนะฮะ อุ้ยมาก่อนนะ มีให้ไหลมีให้เล่นนะจังหวะนี้ ไปเรื่อยไปเรื่อยโอ้โห ไหลกันปุยลุยกันไปจังหวะนี้ เดี๋ยวลองไม่เปิดโบดูเดี๋ยวเราลองไม่เปิดเทอร์โบดูมา759ฮะ มาลองไม่เปิดเทอร์โบดูว่าจะเป็นยังไง อุ้ย600 บาท สวยดีไหลดี มาปิดเทอร์โบ หมุน30หมุนเล่นดู ลองหมุนเล่นดูฮะ พอปิดโบปุ๊บมันไม่มาเท่าไหร่เลยวะหนีว่า เฮ้ยแต่มาอยู่ ดอกนี้มาอยู่แต่มาน้อย มาน้อยแต่มานะดีกว่าไม่มานะจ๊ะคนดู อ่ะ22หมุนเอ้ายังไงสเก็ตเตอร์โอ้ย แม่งล้อหลอกโคตรดีอะ ล้อหลอกแม่งโคตรดีจัดแม่งเอ้ยดูดิดูดิโอ้โหแต่ละดอก แม่งเอ้ยหลอกกันได้นะคนดูนะไม่เห็นหลอกกันเหมือนผีเลยนะ16หมุนไหลก่อน ไปกันก่อนนะ ดอกนี้ไหลกันอีก10หมุนสุดท้าย ไหลกันปุยเอาหลุยกันไป จังหวะนี้ยังไงกัน ไป7หมุนไหลต่อไหลกันก่อน ชาดึบชึบชาดึบชับ ปาดึบปึ๊บปาดึบปั๊บ บึ๊บปั๊บ มา ถือว่ามาอยู่โอ้โหไหลกันหน่อย เอาอีกหน่อยดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะลอกเปล่าจะลอกเปล่าโอ้โหไม่ลอกเว้ย ดอกนี้มันมาคู่เว้ย ดอกนี้ครบเข้าฟรีแล้วมากันต่อฮะ ยังไงจะแตกข้างบนจะแตกข้างล่างไหมบวกไปก้อนหนึ่งหมุน มันบวกไปก้อนหนึ่งหมุนนะยังไงบนมาก่อนนะ127โอ้โหเบิ้ลคู่ไว้ดอกนี้อุ้ย โอ้โหเป็นเล่นไปอีก 4,080 มา เอาแล้วมันมาแล้วคนดู5หมุนไหลต่อ ยังไงเบิ้ลคู่อีกดอกนึงโอ้โห เอาว่าเบิ้ลคู่แล้วคูณ8ไปดิ เอาดิ เอาอีกแหวนมาก่อนนะ มับเขาให้ ยังเบิ้ลคู่อีกโอ้โหรวมกัน ยังไงอีก 1,020 ฮะ เอาดิ210 บาท ไปอีก45 บาท โอ้โหรอบนี้กำไรจัดๆกำไรจังๆแล้ว โอ้โหจบฟรีเกม จบฟรีเกมได้ 7,515 บาท มา โอ้โหเพิ่ม bet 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 กันเลยเพิ่ม bet กันเลย เพิ่ม bet กันเลยรอบนี้ไอหมีเพิ่ม bet นิดนึงเพิ่ม75ไหลนอกกันก่อนขอไหลก่อน30หมุนนี้ ขอไหล30หมุนเปิดโทโบหน่อยแล้วกันอุ๊ยยังไง อุ๊ยยังไง เฮ้ยมันจะเข้าฟรีอีกวะเนี่ยโอ้โหเข้าฟรีจนได้ฮะเข้าฟรีจนได้นะคุณดูนะ อ่ะไปดูกัน8หมุนนะโอ้โห มา2ไม้ติดๆนะ โคตรพีคนะ พีคในพีคเลยโอ้โหหายากนะฟรี2ไม้ติดนี่ หายากจริงๆเลยไม่ใช่หายากเล่นๆนะ จังหวะนี้รอลุ้นล้อหมุนกันไปก่อน อึ๊บอัพโอ้โหแหวนทองมายังไงสปินบวก มับเขาให้โบะ โอ้โหมา 7,140 ยังเหลือ4หมุนให้ลุ้นคุณดู แถมยังมีไหลนอกเมื่อกี้รออยู่อีก โอ้โหเป็นเล่นไปเป็นเล่นไปมาดีนะน่ะมาดีนะน่ะคนดู ไปหน่อยไหลหน่อย ไหลกันปุยลุยกันไปนะคนดูฮะ มาก่อนนะโอ้โหรอบนี้ลั่นหมื่นรอบนี้ลั่นหมื่น ลั่นหมื่นแตกหมื่นนะโอ้โหไปอีกบวก1หมุนไป โอ้สวยจัด สวยจัดคนดู 19713อะ โอ้โหมาสวยจริงๆมา ไปไหลต่อไหลนอกกันก่อน ไอหมีขอไหลนอกกันก่อนนะไหลพี่มาดิ ยังไงไหลหรือเปล่ามา ไหลสวยนะแตกดีด้วยเกมนี้ ไปเล่นไปก็แตกดีอยู่นะ ลุยกันก่อนไหลกันก่อนชึบครับชับชึบ ชาดึบชับชาดับชึบโอ้โห แม่งเอ้ยไม่มาว่ะ มาต่อ เอาดิไหลก่อน มาดี โอ้โหไปฮะ โอ้โห มาดีมากเลย โอ้โหกำไรยับยับกำไรจะจัดเลยไม่คิดว่าจะพีคแบบนี้นะพอขึ้นเป็ดนะโอ้โหเอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะแดกไปมากกว่านี้ขอแตกแบบนี้แล้วกัน ไปแล้วจ้ะคนดู